สุดยอดอลังการมากเลยค่ะ วันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดนะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะพอดีท่านผู้ว่าราชการติดภารกิจ แล้วก็ท่านนายอำเภอหนองฮีแล้วก็อดีตท่านนายอำเภอหนองฮีหลายท่านที่เคยได้ร่วมสร้างบ่อพันขันก็มาร่วมแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ประชาชนเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมาก เจ้าภาพโดยคุณปุณิดาธรรมเขมพัฒน์นี่ก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ทางวิไลนาฏศิลป์ก็มารำบวงสรวง เป็นอะไรที่สวยงามอลังการเป็นที่ประทับใจของทุกๆ ฝ่าย ท่านผู้ว่าราชการก็ปลื้มแล้วก็ชมมาก โดยเฉพาะท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนพพรจันทรถงผู้ที่ฟื้นฟูให้บ่อพันขันของเรานี่กลับมามีชีวิตนะคะร่วมกับคุณพ่อบุญสวนพิรมรักท่านพระอาจารย์ดรขาวสมัยนั้น ตอนนี้ก็ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ ท่านก็ภาคภูมิใจที่มาเห็นบ่อพันขันเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ